นี้ชื่อว่า Color in White นะครับ Color in White น่าจะเป็นชื่อที่สรุปทุกอย่างของอัลบั้มอ่ะ คือ มันเป็นความเรียบง่ายที่มันมีสีสันเยอะมากมายเหมือนแสงขาวอะฮะแสงขาวมันเป็นแสงที่รวบรวมแสงสีต่างๆไว้ มารวมเป็นสีขาว ซึ่งเหมือนเพลงของเราซึ่งอัลบั้มนี้มันมีเขาเรียกว่ามันมีสีสันมันมีความหลากหลายมีในรายละเอียดของมันนะครับมีส่วนผสมเยอะมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันฟังง่ายและเรียบง่ายทุกคนมีส่วนร่วมและฟังมีความสุขได้ง่ายๆครับ
แนวดนตรีแล้วก็ความดนตรีเนี่ยมีพัฒนาการจากอัลบั้มที่ผ่านมายังไงบ้าง
ครับก็ ผมว่าอัลบั้มนี้มันชัดเจนขึ้นนะครับ ในหลายๆอย่างที่เราเคยโปรยไว้ตั้งแต่อัลบั้มแรกว่า 25 hours เป็นยังไง ยกตัวอย่างอย่างเช่นเสียงร้องแบบนี้หรือว่า sound ดนตรีแบบ vintage sound หรือว่า sound กลองต่างๆหรือว่าวิธีการ arrange ผมว่าอัลบั้มแรกมันยังพร่าๆมันยังไม่ได้แบบชัดเจนมากแต่ว่าอัลบั้มนี้มันชัดเจนขึ้นมากๆในเรื่องของการ arrange เพลงในภาคของดนตรี มันชัดเจนมากครับ
แล้วความพิเศษของอัลบั้มนี้ล่ะคะ
ผมว่าความพิเศษมันก็อยู่ในหลายๆขั้นตอนนะมันอยู่ในทุกๆขั้นตอนเพราะว่า อัลบั้มนี้เรา หนึ่งคือมันเป็นอัลบั้มที่2ด้วย คืออัลบั้มแรกมันค่อนข้างที่หลายๆคนบอกว่ามันประสบความสำเร็จมากเพราะฉะนั้นมันยากในการที่มันจะข้ามผ่านไอ้กำแพงนั้นไปอะไรเงี้ยแล้วเราไม่รู้เราข้ามผ่านหรือเปล่าแต่ว่า ในขั้นตอนการทำเพลงเราลืมทุกอย่างเรื่องความกดดันเราทำเพลงอย่างความสนุกมาก เราทำกันด้วยความสนุกแล้วก็มันก็มันมาก แล้วก็อัลบั้มนี้วิธีการทำเพลงมันเปลี่ยนไปคือ เรามาทำเพลงด้วยกันพร้อมกัน ซะเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับทำให้ เขาเรียกว่าสีสันของดนตรีหรือว่าทิศทางของดนตรีหรือว่ารูปแบบของดนตรีของเรามันได้ขยายทิศทางออกไปแล้วมัน ไม่ตายตัวแล้วอ่ะเพราะว่าทุกคนมีไอเดียทุกคน ช่วยนำอ่ะมันสนุกมาก
ดนตรีแต่ละคนละคะแต่ละส่วนเนี่ยมีอะไรส่วนอะไร
อ่ะโฟเรา
ก็อย่างที่แหลมว่าครับคงไม่ได้เปลี่ยนไป
เอาแว่น
แต่ว่าชัดขึ้นชัดขึ้นมากๆ อย่างเช่น ที่ง่ายสุดคือคอรัสเสียงคอรัสคือชุดนี้เราจะค่อนข้างชัดเจนว่าแบบโชว์ไปเลยว่าเนี่ย
เนี่ยคือจุดเด่นนะของ 25นะ
นี่คือจุดเด่นเลยอะไรเงี้ยคือชูมันขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็จะชัด
อย่างที่บอกว่าแต่ละคนเนี่ยช่วยกันทำอัลบั้มกันมามีแบ่งไหมคะจัดสรรไหมว่าใครจะทำในส่วนของทำนองทำนองเนื้อหาอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราจะเหมือนกับเราค่อนข้างมี ความถนัดกันคนละแบบอยู่แล้วเหมือนกันนะครับเป็นที่รู้กันดีคือ อย่างผมก็จะถนัดเรื่องของการทำทำนองเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เขียนเนื้อบ้างอะไรเงี้ยอย่างปู่เนี่ยก็ชัดเจนเขาเขียนเนื้อเพลงมาตลอดก็เพลงฮิตๆของ25ก็ปู่ก็จะเขียนทั้งนั้นอย่างทำได้เพียงอย่างเงี้ยหรือว่ายินดีที่ไม่รู้จักปู่ก็จะเป็นคนเขียนเนื้อแล้วก็ภาค arrange โฟก็จะเป็นเหมือนการนำอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกัน arrange ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ นี่คือ part ที่ทุกคนจะมีเขาเรียกว่ามันมีจุดเด่นของกันและกันแล้วก็เราก็จะฟังกันนะฮะว่า เพราะทุกคนมันมีเหมือนกับความถนัด มากๆ ในแต่ละอย่างต่างกันเพราะฉะนั้น มันก็จะมีการฟังกันอ่ะไม่ได้แย่งซีนกันเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็จะเคารพกันอ่ะ
มันมีหัวหน้าภาคอยู่
มันเหมือนแบบเป็นหัวหน้าหมวดนี้นะอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็จะ
มีหัวหน้าภาคอยู่
เสริมได้บอกได้
ทำด้วยกัน
แล้วก็ช่วยกันเกลี่ยได้อะไรเงี้ยครับเหมือนกับสะท้อนอีกมุมนึงก็อย่างแหลมแต่งทำนองมาเฮ้ยอันนี้มากไปน้อยไปปูดแต่งเนื้อมาก็ช่วยกันกล่าวนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบ่ง part กันไป
ทั้งหมดนี้คือใช้เวลาในห้องอัดนานไหมคะ
เวลาในห้องอัดอะครับก็ รวมๆแล้วมันประมาณ5 เดือนครับ5 เดือนนะบวกลบประมาณเดือน2 เดือนอะไรเงี้ยครับก็ อัลบั้มนี้ไม่ได้ใช้เวลามากในการทำอัลบั้มเพราะว่าคือด้วยความตั้งใจตั้งแต่แรกนะแล้วเราไม่อยากทำอัลบั้มแบบปีหนึ่ง2 ปีอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันจะย้ำคิดย้ำทำอ่ะ พอเราฟังเพลงตัวเองบ่อยใช่ไหมครับ มันก็จะแบบเอ๊ะตรงนี้อยากเปลี่ยนตรงนี้อยากเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สดละ มันก็เหมือนเวลาคุณใส่เสื้อผ้าเวลาคุณออกจากบ้านแล้วคุณใส่ชุดนั้นเลยคุณจะมั่นใจป่ะแต่ถ้าคุณแบบว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกผมว่าวันนั้นคุณแบบฟาวแล้วอะ
จากตอนแรกคือแบบเราประสบความสำเร็จมากแล้วตอนนี้เรากดดันมากไหมในการแข่ง
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าก่อนที่จะเข้าห้องอัดอ่ะก่อนที่จะทำเพลงมันถูกกดดันไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยกดดันอะไรเพราะว่า เรารักเพลงทุกเพลงแล้วเรารู้สึกเราทำสำเร็จแล้วเราทำเพลง ที่เราอยากได้ยินแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสุดท้าย ทุกคนได้ฟังแล้วจะชอบมันมากแค่ไหนและขยายวงกว้างไปมากเท่าไหร่นั้นเนี่ย ผมว่า อยู่ที่ทุกคนแล้วล่ะ
คาดหวังยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
คาดหวังยังไงบ้าง
คาดหวังอะฮะก็จริงๆทุกคนคาดหวังอยากให้เพลงเป็นที่รู้จักแล้วก็ทุกคนรักเพลงอ่ะแล้วร้องเพลงเราได้ทุกเพลงแล้วมีความสุขกับมันนะฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าความคาดหวังเนี้ยมันเท่านั้นเองฮะอยากมีความสุขอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้ว แล้วก็ร้องเพลงเราได้
ค่ะพูดถึงสองซิงเกิลที่ปล่อยออกมาหน่อยเพลงโลกใบใหม่กับที่เพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
กระแสฮะ
ใช่
ก็ คือ เป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าอัลบั้มนี้อย่างสองเพลงแรกมันค่อนข้างจะ มีความประหลาดอย่างเพลงที่ได้ยินชื่อเพลงโลกใบใหม่อย่างเงี้ยคือฟังครั้งแรกหลายคนก็บอกเฮ้ย <laughs> มันก็จะแปลกๆเพราะว่าโครงสร้างของดนตรีหรือวิธีการร้องวิธีการนำเสนอมันประหลาดอ่ะผมว่ามันแปลกๆในเมืองไทยนะแต่ว่า ผมว่าคนเริ่มเข้าใจมันมากขึ้นแล้วก็รักเพลงนี้ขึ้นทุกครั้งทุกครั้งที่ได้ฟังอ่ะผมว่า แล้วพอมันมี MV ออกมาด้วย ก็ ติดอันดับหนึ่งแบบ ในเคเบิล ทุกหลายๆช่องอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงก็ถูกขึ้นไปอยู่อันดับสูงอย่างคิดเหมือนกันหรือเปล่าตอนนี้ ก็ดีใจที่ไต่ชาร์ตแล้วก็ขึ้นอยู่อันดับสูงอย่างใน Seed ตอนนี้ก็อยู่อันดับ3อะไรเงี้ยครับอย่าง Fat ตอนนี้ก็อันดับ1แล้วก็ Hot FM กำลังขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็ดีใจมาก
บอกว่าตอนนี้ปล่อยเพลงที่มีจังหวะสนุกสนุกออกมาแล้วสองเพลงตอนนี้มี
ครับ
plan ไหมคะว่าซิงเกิลต่อไปจะเป็นเพลงแนวไหนช้าหรือเร็ว
ผมว่าคนอยากฟังเพลงช้าของ 25 แล้วล่ะ ครับ
แย้มได้ไหมว่าเป็นเพลงแบบ ซึมเศร้าเหงาซึมหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เราอยากปล่อยเพลงที่มันบวกๆก่อนนะฮะแต่ว่าเป็นเพลงช้าที่บวกนะ ยังไม่อยากสรุปดีกว่าฮะเดี๋ยวรอลุ้นดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวความตื่นเต้นคงหายกันหมด <laughs> ครับ
ฝากอัลบั้มออกเมื่อไหร่อะไรยังไง
ครับก็ วันนี้ดีใจครับขอบคุณมากๆที่ทุกคนเดินทางมาที่นี่ผมไม่รู้ว่าบ้านใครน้ำท่วมบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ฝ่ารถติดหรือน้ำท่วมมา เขาเรียกว่า มาร่วมเป็นเกียรติในงานของเรานะครับก็ขอบคุณทุกคนมากฝากอัลบั้ม Color in White ด้วย วันนี้ เป็นต้นไปสามารถดาวน์โหลดได้แล้วทุกๆเพลงนะครับแล้วก็อัลบั้มเต็มหมายความว่า CD เนี่ยจะวางแผงไม่น่าจะเกินวันที่30ตุลาคมนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะรักอัลบั้มนี้ครับและมีความสุขมากๆกับอัลบั้มนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณมากครับ
ติดตามได้ที่ไหนคะ
ติดตามได้ ก็เรามีโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ทุกคนเล่นอยู่แล้วนะครับก็มี www.facebook.com/25hourband แล้วก็ Twitter ด้วย 25hourband แล้วก็ believerecord.net ครับ แล้วก็ Facebook ของ Believe Record ก็จะมีข่าวสารทุกอย่างให้ติดตาม